สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อตือคาโค แถวเอ่อ ช้างม้อยนะคะ ตือคาโคในตำนานนะคะ เดี๋ยวสั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเข้าคิวไม่ทัน
เอา
เอาเผือก
เต้าหู้จานคือจาน
ค่ะ ค่ะ
เอาเผือก เอาเผือก
เออมานั่งเลยสั่งแล้ว
มานั่งเลยเหรอ อ๋อสั่งเลยใช่ไหม
เอาอย่างละสามชิ้น
ค่ะ
นี่นะคะ ตือคาโคในตำนานนะคะ ขายดีมาก ยังขายดีเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
โควิดไม่มีปัญหาเนาะ
เงียบอยู่ค่ะ
ฮะ
เงียบอยู่ค่ะ
โควิดไม่มีปัญหาก็ยังขายได้เรื่อยๆเนาะ
อันนี้รวม
รวมแล้วอย่างละสาม
รวมแล้ว เอาอีกไหม
อันนี้ขายเป็นกล่อง
เอาเต้าหู้แฮมซาวาค่ะ
ค่ะ
เป็นกล่องก็มีน้ำจิ้มก็มีขวดเท่าไหร่นะฮะน้ำจิ้มเนี่ย
น้ำจิ้มห้าสิบค่ะ
อ๋อ ไหนดูที่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี้นะคะห้าสิบบาท
ค่ะ มีมีถั่วให้กับผักชีค่ะ
อ๋อถั่วถั่วต่างหาก
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้
แล้วถ้าแบบนี้
แบบนี้แปดสิบค่ะ
เห็นแปดสิบนะคะ
ค่ะ
แปดสิบนี่ยกไปได้เลยพร้อมอันนี้ห้าสิบใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูดูน้ำจิ้มนะคะดูน้ำจิ้ม
เป็นของฝากได้
เดี๋ยวขอโชว์แฟนเพจแป๊บหนึ่งน้ำจิ้ม
ค่ะ
นี่นะคะน้ำจิ้ม
ค่ะขอโทษค่ะ
น้ำจิ้มถั่วนะคะ ที่อร่อยมาก อันนี้ขาประจำเหมือนกันเพราะน้องพามากินตลอด ต้องใช้ไฟแบบนี้เลย ตำนานตำนานจริงๆ <laughs> ตำนานแบบไฟฮังโลเลยนะคะ
มาเลยเจ๊
ฮะ
พี่สาวลูกคุณครับ
เออเพื่อนมามาทุกเทื่อมากินตลอดเนาะพี่เนาะ นี่เตาฮังโลของแท้นะเจ้า จะต้องเป็นใจอีนะเจ้า อ้าวตือคาโคในตำนานนะจ๊ะคุณยายพามาแล้ว ซอย ซอยถนนช้างม้อยทะลุนู่น ไป ฝั่งนู้นไป ออก กาดหลวงถนนช้างม้อยนะคะที่เห็นตรงนู้นถนนช้างม้อยอ่าติ่มซำวันนี้ไม่มีเอามีเปล่า ติ่มซำก็มีเพราะสามปีที่แล้วพามากินแล้วร้านติ่มซำเดี๋ยวเราจะนั่งกินตือคาโคในตำนานกัน ใส่ถ่านกันแบบนี้เลยนะคะ เป่าเป่าไฟเป่าไฟใส่ถ่าน ของแท้ เข้าไปถึงไหนถึงไหนแล้วแต่เจ้านี้ก็ยังใช้ถ่านเหมือนเดิมนะคะ นี่คือเคล็ดลับความอร่อย อืม อืม เคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ยังไม่มา น้ำจิ้มมาก่อน
โอ้น้ำจิ้มลำ
ถ่ายแล้วกินได้เลย
โอเค
ตอนนี้ไม่คอยแล้วค่ะ หิว คุณยายกินให้ดูนะคะ น้ำจิ้มถั่วเขาเห็นไหมอ่ะ
อืม
มาร้อนๆเนี่ย ต้องรอ ต้องรอคิวดูนะคะ ต้องรอคิวเห็นไหมคะ นี่เรานั่งกินได้ เพราะช่วงนี้เขาให้
เจ๊
ให้นั่งแล้ว
อ้ามจานแต่อย่างละเกิง
ค่ะได้ค่ะ
เออเต้าหู้ไม่ทันได้ถ่าย หายหมดแล้ว
ก็นี่จะสั่งมาให้ถ่ายใหม่ดิ
กรอบ กรอบมาก กรอบอร่อย อืมเห็นไหมอืมกัดให้ดู
อืม อืม
อืมกรอบมาก คุณยายกินให้ดู กรอบไม่กรอบ
อืม
อร่อยมาก วันนี้วันสุดท้ายจริงๆ พรุ่งนี้เช้าบินแล้วค่ะ เมื่อวาน กินเย็นตาโฟกับ โรตี
อืม
คุยเก่งๆ
คุยกับแฟนคลับ
ค่ะ
สวัสดีแฟนคลับหน่อยสิคะ
สวัสดีค่ะ
ขายดีมากใช่ไหมคะ
เยี่ยมเหมือนกันวันนี้ฝนตก
ค่ะ เห็นไหม เพราะเราเป็นขาประจำไง ขาประจำ สองจานนี่จานที่สองแล้วนะ แบบรวม
จานที่สาม
มาจานที่สาม น้ำจิ้มเขาอร่อย ขาประจำ
อืม
อืม อือหือ อร่อยมาก อือหือ ตือคาโค ที่มีเผือกเยอะ
อืม
ๆ พูดแล้วก็จะขำตัวเอง <laughs> น้องเบิ้มช่วย สาธิตวิธีการรับประทานสิ นี่น้องชายถัดกันเลยนะนี่
จะ จะต้องมีอาวุธ
อืม
มีอาวุธ
มีอาวุธก่อน
อันดับแรกมีอาวุธเสร็จปุ๊บนะ เวลาคีบนะ
อืม
คีบต้องคีบอี
อืม
เดี๋ยวเด้อ
อืม ใช้ไม่เป็นไหมอ่ะ
ต้องอีต้องอี ต้องอีแล้วก็โงดโงด โงดนี่ โงดนี่นะ
อ่า
มันจะมีแง่ด้วยนะ
อ่า อ่า
พอมีแง่นะ
อ่า
พอมีแง่ใส่ถ้วยเขานะ
อืมเออ
พอทางว่าเวลาอ้าปากนี่นะ
อ่ะใส่ปากอ่ะอ่ะ ทุเรศมาก
อืม
อร่อยค่ะ อร่อย โอเคนะคะ เดี๋ยวคุณยายทานเผื่อนะคะ อืมเห็นไหมฉ่ำฉ่ำ
อืม
อืม อือหือ เผือก อือหือ
เพือกเป็นเพือก
อืม อร่อย ชอบมาก อือหือ อร่อยมาก อืม มันอร่อยตอนเรากัดใส่เผือก อร่อยจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวคุณยายกินเผื่อนะคะ ทุกคน สวัสดีนะคะ ทุกคน
อืม
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆ เห็นไหมคะ ดูนะคะ
อืม
ไม่ขาดสายค่ะ แก๊บเก็บอะไรมีหมด
อ่ะไปถือเข้าไป
อ่ะ ก็ดูแล้วไง นี่ไง
นี่ถือไปกำลังไลฟ์สดอ่ะ ยาย Kitchen กำลังไลฟ์สดเอา
<laughs> อ่ะ
สดเข้าไป
อือหือ
น้องก่อน
กรอบ
เอาชวนน้องๆมากินด้วย
อร่อย
อืม
เอาล่าออกมาเลย ไฟเบิ่ม อ่ะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ อย่าลืมนะคะ นี่นะคะ ตือโคในตำนานนะคะ ใช่ไหมน้องเบิ้ม
แม่นแล้ว
ฮะ ตือโคในตำนานใช่ไหม
ของลำต้องแม่นแล้ว
อืม เดี๋ยวเราจะไปกิน อะไรต่อ
มีหลายที่
<laughs> โอเคนะคะ คืนนี้คืน คืนนี้คืนสุดท้ายที่จะ on tour หาอะไรเปิดแบบของอร่อยในตำนานนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกที ถ้าพรุ่งนี้ อาจจะเป็นสนามบินหรือว่า อีกทีก็ที่อเมริกาเลยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อืม ข้างนอก เนี่ยคือ